ครับผมเซลล์เกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับเด้อตัวนี้เป็นโดรนการเกษตรนะครับ ที ยี่สิบ พี พี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมให้พี่น้องชมนะครับรอบๆระบบหัวเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับหัวเฉียดนะครับหัวเฉียดแบบเจ็ดสองหัวเฉียดพี่น้องตัวนี้ นะครับ ใส่ง่ายง่ายครับอ่ารีโมทจอเจ็ดนิ้วพี่น้องเมนูภาษาไทย นะครับหัวเฉียดนะครับมีสองหัวหัวนี้ครับหัวนั่นพี่น้อง นะครับ ใบพัดกว้างนะพี่น้องอันนี้ผมเทียบใช้แขนผมนะครับ ครับความยาว <laughs> โทษด้วยครับพี่น้องครับนะครับ สี่มอเตอร์ได้พี่น้องนะครับหนึ่งสองสามครับสี่มอเตอร์นะครับเนาะ ตัวนี้จะมีเรดาร์นะครับสามร้อยสิบองศาได้พี่น้องนะครับ ครับผมให้พี่น้องมึงรอบลำนะครับตัวนี้ลูกค้าอยู่เมืองเลยพี่น้องคนมาสั่งจองแล้วไปส่งวันจันทร์ครับ <laughs> เซลเกมส่งแล้วครับผมวันจันทร์นะครับนะครับตัวนี้ ที ยี่สิบ พี พี่น้องเด้อตัวโปรด้วย ตัวนี้เป็นกล้องนะพี่น้องเด้อนี่ครับอ่าตัวนี้เป็นกล้องนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันเพิ่งแกะมานะครับเนาะกล้องอยู่หน้าเดี๋ยวเพิ่นเปิดเครื่องสแตนบายแล้วมันจะขึ้นหน้าหนานะครับก็มีไฟ ไฟ แอล อี ดี พี่น้องนะครับ ยี่สิบลิตรพี่น้องถังฉีดพ่นสามารถรองรับถัง อ่าหว่านข้าวหรือว่าหว่านปุ๋ยได้นะครับตัวนี้ได้ยี่สิบห้าลิตรก็ยี่สิบห้ากิโลพี่น้อง <laughs> แต่ว่าถังนี่รุ่นยี่สิบลิตรพี่น้องพี่น้องมัน นะครับผมรีโมทจังพันแกะเลยครับแบตเตอรี่พร้อมนะครับตัวลำโดรนแบตเตอรี่สองก้อนแท่นชาร์จรีโมทอยู่ในนี่เออตัวนี้แกะมาแล้ว <laughs> อาจารย์น็อตกำลัง modify <laughs> โดยอาจารย์น็อตครับผม ครับอาจารย์ประจำศูนย์นะครับอาจารย์ประจำ ร้านนะครับศูนย์คูโบต้าเอเชียพี่น้องนะครับ ช่างออสครับแต่ผมเป็นรออาจารย์ <laughs> ไปส่งโดรนดู <laughs> สิบกว่าลำปีนี้ นะครับสิบกว่าลำแล้วปีนี้นะครับ จะเดินอาจารย์น็อตแล้วนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมนะครับเด้อสนใจนะโดรนการเกษตรยี่สิบลิตรที่ยี่สิบทีที่สิบที่ยี่สิบที่สามสิบที่สี่สิบพี่น้องรุ่นใดได้หมดมือหนึ่งมือสองก็มีพี่น้องเด้อ นะครับโทรหาผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ครับผม นะครับรถที่เฮาไปส่งนะครับเด้อโดรนการเกษตรนะครับเอาไหนๆเดี๋ยวท้ายตัวนี้ท้ายเห็นรถพร้อมพี่น้อง <laughs> เออนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นโดรนแล้วก็เห็นรถพร้อมแล้วผมขออนุญาตพาพี่น้องไป นะครับพี่น้องไปทางใดเห็นรถคันนี้เป็นรถของนะครับถูกบริการดีมีอะไรครบพี่น้องคูโบต้าบ้านดุงศูนย์ สี่ สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง เก้า สี่ แปดพี่น้อง รถบริการ นะครับส่งโดรนการเกษตร service โดรนการเกษตรมีครบทุกอย่างพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแทรกเตอร์มือหนึ่งมือสองโดรนการเกษตร <laughs> นะครับพนักงานนะครับหลายร้อยชีวิตพี่น้อง <laughs> เอามื้อนี้หอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะครับเด้อสนใจเรื่องโดรนการเกษตรโทรหาเซลล์เกมบาวเกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับตัวนี้รุ่น ที ยี่สิบ พี พี่น้องนะครับเดี๋ยวพี่น้องอยากสนใจรายละเอียดต่างๆก็โทรสอบถามผมนะครับเนาะ add ไอ ดีไลน์ก็ได้เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้รับโดรนดาวผมให้ดาวสองหมื่นก็ได้ถึงหมื่นห้าก็ได้แล้วแต่พี่น้องคุยกันราคาเงินสด สามแสนห้าหมื่นสามพัน บาทครับผม <laughs> เอ้าบริการดีเลยพ่อพี่น้องครับผม